บางคนก็ถือว่าเป็นอาหารหลัก บางคนก็กินเป็นแบบอาหารว่าง แต่ชั่วโมงนี้ผมถือว่าเป็นอาหารหลักเลยครับ เพราะว่าซับจาง สวัสดีครับ อยู่กับ Mon jung Channel ใน YouTube นะครับ อยู่ท่ามกลางสายฝนนะครับ วันนี้เรามากินต้มมาม่าเส้นหมี่น้ำใสกันครับ
Wow.
ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยครับ ผมจะใส่สักครึ่งซองพอครับ ไม่ชอบใส่เยอะ เป็นมาม่าเส้นหมี่น้ำใสสองห่อนะครับ มีผัก มีหมูสับ แล้วก็มีไข่ด้วยครับ ใครจะปรุงหรือว่าเติมอะไรเพิ่มเติมนี่ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ผมกินแบบนี้ครับ สไตล์ Mon jung ที่ผมนั่งอยู่เป็นซุ้มไม้ไผ่นั่งเล่นนะครับ ในขณะที่ฝนตกหนักครับ ไอร้อนจากต้มมาม่านะครับ ตกหนักพอสมควรครับ มีฟ้าร้องฟ้าแลบด้วยครับ มาม่าเป็นเมนูที่กินตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ทำง่ายรวดเร็ว อร่อยครับ บางคนก็ถือว่าเป็นอาหารหลัก บางคนก็กินเป็นแบบอาหารว่าง แต่ชั่วโมงนี้ผมถือว่าเป็นอาหารหลักเลยครับ เพราะว่าซับจาง มีไข่ด้วยนะครับ การกินมาม่าที่มีประโยชน์เนี่ยเราต้องเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการเข้าไปนะครับ เส้นมาม่าเนี่ยมันเป็นแป้งนะครับ จัดเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ เราใส่ไข่เราใส่หมูบดเข้าไปเนี่ยก็เป็นการเพิ่มโปรตีน ใส่ผักเสริมเข้าไปอีกเนี่ยก็เท่ากับเพิ่มวิตามินครับ
Wow.
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็ควรกินในปริมาณที่พอดีนะครับ เพราะมาม่าเนี่ยจะมีโซเดียมค่อนข้างสูงครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงไก่ต๊อกเพศเมียนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้านับเดือนไทยเนี่ยฤดูฝนจะมีอยู่ สี่ เดือนนะครับ คือเดือน แปด ไปจนถึงเดือน สิบเอ็ด นะครับ เดือน แปด เดือน เก้า เป็นวัสสฤดูนะครับ เป็นช่วงฝนแรกนะครับ ส่วนเดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เป็นเดือนสารทนะครับ สารทฤดูเป็นฝนเม็ดใหญ่ เป็นฝนหนักครับ ตอนนี้เราอยู่ในเดือน สิบ เดือนสารทครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เหมันฤดูหนาวครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับช่อง Mon jung Channel ใน YouTube เก็บเรื่องราวดีๆในชีวิตมาฝาก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ